เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางสาวมัลลิกา จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน พร้อมทีมงาน เดินทางไปเยี่ยมและพบปะวินมอเตอร์ไซค์ รถสามล้อรับจ้าง และผู้ประกอบการรถโดยสาร ณ ห้องประชุมสถานีขนส่งผู้โดยสาร เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน นางสาวมัลลิกา จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า การลงพื้นที่พบปะในครั้งนี้ เพื่อมาพูดคุย สอบถามถึงสารทุกข์สุขดิบ ความเป็นอยู่ของวินมอเตอร์ไซค์ รถสามล้อรับจ้าง และผู้ประกอบการรถโดยสาร ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของสถานที่การทำงาน และการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ ทำให้ได้รับทราบปัญหาและสิ่งที่ต้องแก้ไขพัฒนาร่วมกัน ซึ่งปัจจุบันผู้ประกอบการรถสามล้อเครื่อง หรือรถตุ๊กๆ ในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน มีจำนวน 15 คัน รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีจำนวน 50 คัน
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ได้มาทำงานลงในพื้นที่นะคะ แต่วันนี้มาพบกับพี่ๆ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานในพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนกับผู้ประกอบการรถโดยสารนะคะ ความตั้งใจที่จะลงมาวันนี้ก็คือมาดูว่าพวกพี่ๆ ที่ทำงานเนี่ยอยู่กันยังไงนะคะ มีงานแบบไหนนะคะ สถานที่ที่อยู่เนี่ยอยู่ยังไงนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการได้เข้ามาครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับทราบปัญหา ได้รับทราบว่าสิ่งที่เราจะพัฒนาร่วมกันกับพี่ๆ เนี่ย เราจะทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เทศบาลเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะคะ เพราะทุกพื้นที่ของเราเนี่ยคือพื้นที่ที่สำคัญนะคะ เป้าหมายของการเข้ามาพูดคุยในวันนี้ก็คือหนึ่ง อย่างที่เรียนนะคะ เรื่องของสถานที่แล้วเนี่ย เรื่องความเป็นอยู่แล้วเนี่ย ยังเป็นเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจนะคะ ว่าให้มีเศรษฐกิจ จะให้มีการเพิ่มรายได้อย่างไร เป็นคำแนะนำจากทางเรานะคะ ว่าจะเพิ่มรายได้ให้พวกพี่ๆ อย่างไรนะคะ รวมถึงเรายังทำหน้าที่กับประสานกับหน่วยงานอื่น เพื่อให้เสริมสร้างความเป็นอยู่ เสริมสร้างอาชีพ เสริมสร้างเศรษฐกิจให้พี่ๆ ของที่วินมอเตอร์ไซค์นี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดี เพราะวันนี้เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นที่เราจะมาช่วยกันดูแลนะคะ มาช่วยกันพัฒนาร่วมกันนะคะ แต่หลังจากนี้เราก็จะลงมาลงพื้นที่อีกรอบนึงนะคะ อย่างเช่นที่เรียนนะคะ เป้าหมายก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของความเป็นอยู่ ในเรื่องของความปลอดภัย และสุดท้ายคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือชุมชนร่วมกันของเราทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนยินดีที่จะสนับสนุนและส่งเสริมในด้านต่างๆ แก่ผู้ประกอบการรถรับจ้าง เพื่อส่งเสริมในด้านเศรษฐกิจ แนวทางการเพิ่มรายได้ และแนวทางการสร้างความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ รวมถึงประชาชนผู้ใช้บริการ โดยจะได้ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ศัยครับผม
พิจารณาในประเด็นตามภารกิจ เพื่อหาทางช่วยเหลือ
ที่อยู่อาศัยเหมือนไหม
ที่สำคัญต้องสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการ ให้สามารถประกอบอาชีพร่วมกันได้ มีการให้บริการถูกต้องตามกฎหมาย เป็นธรรมกับทุกฝ่าย และประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด
ที่จะพัฒนารายได้ของหมู่เฮาขึ้นไป ประเด็นที่สอง